จังหวัดเชียงรายเป็นจังหวัดที่อยู่เหนือสุดของประเทศไทย มีเรื่องราวประวัติศาสตร์ความเป็นมาที่ยาวนาน มีขนบธรรมเนียมประเพณีอันทรงคุณค่า และมีความโดดเด่นทางด้านศิลปะวัฒนธรรมเป็นอย่างมากค่ะ สวัสดีค่ะ กิจกรรมดีๆ จากสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเชียงรายกลับมาอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นโครงการจาริกเส้นทางบุญในมิติทางศาสนา อยากชวนคุณผู้ชมนะคะมาร่วมเส้นทางบุญกับเราค่ะ เส้นทางบุญที่แรกหลายคนเห็นแล้วต้องร้องอ้อขึ้นมาทันที ที่นี่คือวัดห้วยปลากั้งค่ะ ถูกขนานนามว่าเป็นดินแดนสวรรค์ของเชียงรายเลยนะคะ วัดห้วยปลากั้ง ตั้งอยู่ในตำบลริมกก อำเภอเมืองเชียงราย จังหวัดเชียงราย รายล้อมไปด้วยเนินเขาและวิวที่งดงามค่ะ จุดเด่นของวัดนี้คือพบโชคธรรมเจดีย์ทรงแหลมศิลปะจีนผสมล้านนา สง่างามด้วยบันไดที่มีมังกรทอดยาว ล้อมรอบด้วยเจดีย์จำลองขนาด 12 ราศี ภายในเจดีย์ 9 ชั้น ประดิษฐานพระพุทธรูปและพระอรหันต์ต่างๆ รวมถึงเจ้าแม่กวนอิมที่แกะสลักจากไม้จันหอมองค์ใหญ่ แต่เดิมเคยเป็นวัดร้าง ต่อมาพระอาจารย์พบโชคติสวังโส ได้บูรณะจนฟื้นกลับมาเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวเชียงรายอีกครั้ง และมีความเชื่อกันว่าหากใครมาเยือนจะรู้สึกเหมือนได้ขึ้นสวรรค์ค่ะ ถัดจากพบโชคธรรมเจดีย์แล้ว ยังมีพระอุโบสถสีขาว ทางขึ้นเป็นบันไดนาค อลังการด้วยลวดลายปูนปั้นทั้งหลัง ภายในประดิษฐานองค์พระประธานสีขาว และยังมีลวดลายปูนปั้นบริเวณผนังที่งดงามไม่แพ้กันค่ะ และตอนนี้เรากำลังเดินทางไปชมองค์เจ้าแม่กวนอิมขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ที่มีความสูงประมาณ 79 เมตร เทียบเท่ากับตึกสูง 25-26 ชั้น เชื่อกันว่าหากใครมาขอพรในเรื่องสุขภาพ การเงิน การงาน จะได้พรนั้นกลับไปค่ะสำหรับใครที่สะดวกจะเดินขึ้นบันไดไปชมความงามของเจ้าแม่กวนอิมแล้วล่ะก็ ทางวัดได้สร้างบันไดรูปปั้นมังกรสีขาว เหมือนเราอยู่ประเทศจีนเลยล่ะค่ะ การชมวิวมุมสูงของวัดห้วยปลากั้งต้องขึ้นลิฟต์ไปชั้นที่ 25 ที่ดวงตาของเจ้าแม่กวนอิม สามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ของเมืองเชียงรายและประตูมังกรทางเข้าวัดอีกด้วยนะคะ ความสวยงามของวัดห้วยปลากั้งรอคุณผู้ชมอยู่นะคะ เส้นทางบุญต่อไปเราจะพาไปชมเมืองเก่าของเชียงราย จะเป็นที่ไหนนั้นตามมาเลยค่ะ ถ้าพูดถึงเมืองเก่าและประวัติศาสตร์ที่ยาวนานของชาวล้านนา เราคงต้องพามาที่อำเภอเชียงแสนค่ะ อำเภอเชียงแสนมีโบราณสถานและสถาปัตยกรรมที่เก่าแก่มากมาย วัดพระธาตุผาเงาก็เป็นอีกหนึ่งพุทธสถานที่ใครๆผ่านมาแล้วต้องแวะ ด้วยรูปทรงวิหารแบบล้านนา ตกแต่งด้วยลวดลายปูนปั้น หลังคาลดหลั่น2ชั้น หน้าบันไดประดับลวดลายปูนปั้นศิลปะเชียงแสน ทำให้สะดุดตาเป็นอย่างมากค่ะ นอกจากนี้ภายในวิหารมีพระพุทธรูปหลวงพ่อผาเงา ซึ่งเป็นพระพุทธรูปสำคัญประจำวัด และมีอายุเก่าแก่มากถึง 700 ถึง 1,300 ปี สำหรับให้พุทธศาสนิกชนได้กราบไหว้ขอพร เพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ
ในอดีตนั้นสถานที่แห่งนี้ ได้ สร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 1088 ในยุคของเวียงปรึกษาคณะศรัทธาชาวบ้าน ได้มาช่วยกันเที่ยวทางป่าได้มาพบ ชิ้นส่วนขององค์พระประธานซึ่งหักล้มพังสลายลงตรงนี้ก็ได้พากันบูรณะปฏิสังขรณ์อย่างสถานที่แห่งนี้ แล้วก็มาพบพระธาตุที่สร้างอยู่บนก้อนหินคล้ายๆระฆังคว่ำสร้างอยู่บนก้อนหินแกรนิตนะก้อนสวยงาม และหน้าของพระธาตุคล้ายๆกับเงาของพระธาตุ ชาวบ้านก็เราเรียกว่าพระธาตุผาเงาก็ได้นิมิตฝันเห็นพระสงฆ์นะรูปร่างสูงดำให้นิมิตว่า ถ้าจะยกองค์พระประธานที่หักล้มอยู่เนี้ยขึ้นบูรณะปฏิสังขรณ์ขึ้นมาใหม่ ก็ขอให้นิมนต์พระ8รูปมาสวดถอนพื้นที่ แล้วก็จะพบสิ่งที่เป็นมหัศจรรย์ยิ่งกว่านี้ หลังจากที่ได้ประกอบพิธีแล้วทำพิธีกรรมแล้วยกพระประธานขึ้นแล้วปรับพื้นที่ปรากฏว่าชาวบ้านช่วยกันเอาตอไม้ อยู่บริเวณออกแล้วก็พบฐานชุกชี ของพระประธานเดิม แล้วก็มาพบ พระพุทธรูปนะที่ถูกเก็บฝังซ่อนไว้ นะใต้ฐานนั้นเจอพระพักตร์พระพุทธรูปเป็นสีทองนะตามนิมิตว่าถ้าขุดพบ หรือว่าได้พบสิ่งที่เป็นมหัศจรรย์อย่างใดอย่างหนึ่ง ก็จะทำให้วัดนี้มีความเจริญรุ่งเรือง
เจดีย์จอมจันทร์ โบราณสถานอีกแห่งที่ยังคงเหลือตั้งแต่ฐานเจดีย์ถึงปากระฆังเท่านั้น ส่วนองค์ระฆังและส่วนยอดได้พังทลายลงหมด สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นเจดีย์สำคัญของเมืองเชียงแสนน้อย และมีลักษณะเดียวกับวัดพระธาตุดอยสุเทพของจังหวัดเชียงใหม่ในปัจจุบัน ถัดจากเจดีย์จอมจันทร์คืออุโบสถ สถาปัตยกรรมล้านช้าง ตกแต่งด้วยไม้สักแกะสลัก และลวดลายปูนปั้นในศิลปะแบบล้านนา เป็นโบสถ์วิหารคด หลังคามุงกระเบื้องดินขอโบราณ ลดหลั่น2ชั้น พระบรมธาตุพุทธนิมิตเจดีย์สร้างเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ภายในพระบรมธาตุมีเจดีย์7ยอดที่ชำรุดทรุดโทรมดังที่ปรากฏ และมีภาพเขียนฝาผนัง พระราชประวัติพระนางจามเทวี ด้านนอกสามารถเดินรอบได้ ลักษณะคล้ายป้อมปราการ สามารถมองเห็นภูมิทัศน์ประเทศลาวและเมียนมาได้อย่างสวยงาม หอพระไตรปิฎกเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา สร้างขึ้นเพื่อรวบรวมพระไตรปิฎกนานาชาติ 9 ประเทศ 9 ภาษา ได้แก่ อินเดีย ศรีลังกา พม่า จีน ญี่ปุ่น ลาว อังกฤษ กัมพูชา และประเทศไทย เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวโรกาส พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงเจริญพระชนมายุ 80 พรรษา ในวันที่ 5 ธันวาคม 2550 โดยสร้างในลักษณะของศิลปะแบบล้านนากลางสระน้ำ สร้างด้วยไม้สักทองทั้งหลัง พื้นและราวระเบียงตกแต่งด้วยหินทราย โดยได้รับปัจจัยจากการทอดผ้าจุลกฐินเป็นประจำทุกปี พิพิธภัณฑ์ผ้าทอล้านนาเชียงแสน เป็นเรือนไม้ทรงล้านนา2ชั้น ชั้นบนเป็นสถานที่จัดแสดงลวดลายผ้าทอสมัยเก่า ลวดลายเชียงแสน แสดงวิถีชีวิตของชาวล้านนาดั้งเดิม ใต้ถุนเป็นที่ทอผ้าของกลุ่มทอผ้าพื้นเมืองเชียงแสน ริเริ่มจัดตั้งโดยพระพุทธิยานมุนี เจ้าอาวาสวัดพระธาตุผาเงารูปปัจจุบัน และจังหวัดเชียงรายยังขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองแห่งศิลปินนะคะ เรามีสลาฝีมือดีเป็นจำนวนมาก เส้นทางสายบุญต่อไปเราจะพาไปดูผลงานของสลาที่สร้างผลงานด้วยไม้ไผ่ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย จะยิ่งใหญ่และอลังการขนาดไหนไปชมกันค่ะ วัดหิรัญญาวาสอุทยานเวรุวัน จุดเด่นของวัดนี้อยู่ที่พระประธานในวิหารสานด้วยไม้ไผ่ หน้าตักกว้าง 9.9 ศอก สูง 19 ศอก เป็นพระพุทธรูปลักษณะพระสิงห์หนึ่งเชียงแสน ศิลปะแบบล้านนาที่สร้างด้วยไม้ไผ่ทั้งองค์ ชื่อว่าพระสิงห์สารชนะมาร ใช้ไม้ไผ่ทั้งหมด 39,000 ท่อน เป็นไม้มงคลที่นำมาจากประเทศพม่ามีถิ่นกำเนิดอยู่บนเขาสูง มีชื่อตามท้องถิ่นว่าไม้มุง ถือว่าเป็นพระเจ้าสารปางมารวิชัยที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย เคลือบเงาดำด้วยยางของต้นรัก เจดีย์สานด้วยไม้ไผ่ทั้งองค์ มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 9 ศอก สูง 27 ศอก ปลายยอดเป็นศิลปะแบบพม่า ประดับทองคำภายในซึ่งประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุไว้ตามช่องโดยรอบองค์พระธาตุ และวิหารทันใจพระเจ้าสารหลังนี้ก็สานด้วยไม้ไผ่ทั้งหลัง โดยรอบวิหารประดับค้องรายรอบวิหารทั้งสิ้น 50 ใบ ทางขึ้นวิหารเป็นทางลาดชันปูด้วยทราย ด้านล่างเป็นพญานาคใหญ่2ตัว คอยปกปักรักษาอยู่ ช่างผู้สานส่วนใหญ่ได้รับความร่วมมือของชาวบ้านเหมืองแดงน้อยร่วมกันสร้าง ออกแบบโดยพระครูหิรัญอาวาสวัตรเจ้าอาวาสวัดหิรัญญาวาส คุณผู้ชมคะ พระอินทร์ทรงช้างที่ตั้งตระหง่านอยู่ด้านหน้าอุทยานเวรุวันพระเจ้าสารแห่งนี้ มีความสูงถึง 3.99 เมตรเลยนะคะ พระอินทร์ทรงช้าง4กรถือศาสตราวุธ5ชนิด เชื่อกันว่าพระอินทร์ผู้เป็นใหญ่ในแดนสวงสวรรค์เป็นผู้ประทานพระอินทร์สารองค์แรกไว้ให้มนุษย์โลกนี้ค่ะ และมีความเชื่อกันว่าหากใครได้ลอดท้องช้างและขอพรจะสมดังปรารถนาค่ะ เส้นทางสายบุญต่อไปเราจะพาไปยอดเขานะคะ ไปชมวิวชายแดนที่อำเภอแม่สาย เห็นวิวทิวทัศน์ที่จังหวัดท่าขี้เหล็ก สหภาพเมียนมาด้วยค่ะ พระธาตุดอยเวา นอกจากจะเป็นปูชนียสถานอันเก่าแก่ เป็นที่สักการะบูชาของเหล่าพุทธศาสนิกชนทั่วไปแล้ว ยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจของอำเภอแม่สายอีกแห่งหนึ่ง และที่สำคัญมีรูปปั้นแมงป่องยักษ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก เป็นสัญลักษณ์ของพระธาตุดอยเวาให้เราได้ชมกันค่ะ ศาลาเพชรนิพาด้านในประดิษฐานพระมหาเมียดมุนี ซึ่งพระครูบาแสงล่าธรรมสิริ ได้อัญเชิญมาจากเมืองยางประเทศเมียนมา บรรยากาศเสมือนได้ไปขอพรที่เมืองย่างกุ้งด้วยตนเองเลยล่ะค่ะ ศาลาพระอริยสงฆ์ประดิษฐานรูปเหมือนหุ่นขี้ผึ้งพระอริยสงฆ์ไว้หลายรูปสำหรับให้เราได้กราบไหว้เพื่อเป็นมงคลแก่ชีวิต วิหารพระศรีอริยเมตไตรเป็นวิหารจตุรมุขศิลปะล้านนาผสมไทยลื้อด้านในประดิษฐานพระศรีอริยเมตไตรค่ะ วิหารพระเจ้าอินสารตกแต่งด้วยศิลปะไทยลื้อไทยใหญ่ด้านในประดิษฐานพระเจ้าอินสารขนาดหน้าตัก 59 นิ้วเป็นพระพุทธรูปที่สานด้วยไม้ไผ่อายุประมาณ 600 กว่าปีผู้ที่มาสักการะขอพรจะสานต่อความสำเร็จสมปรารถนาทุกประการ พิพิธภัณฑ์หมูป่า 13 ชีวิตติดถ้ำหลวงเกิดจากความตั้งใจของพระครูประยุทธ์เจติยานุการเจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยเวาพระเณรและลูกศิษย์ได้ช่วยกันเก็บรวบรวมภาพการให้ความช่วยเหลือทั้งทานน้ำใจจากคนไทยและต่างประเทศทำให้เกิดภาพประทับใจสมัครสมานสามัคคีความรักมิตรภาพและการสูญเสียวีรบุรุษจ่าแซมในการปฏิบัติการให้ความช่วยเหลือ 13 หมูป่าติดถ้ำหลวงภาพประวัติศาสตร์ของโลกจำนวนกว่า 4,000 ภาพเพื่อเผยแพร่ในพิพิธภัณฑ์หมูป่า 13 ชีวิตติดถ้ำหลวงให้กับนักท่องเที่ยวได้มาเยี่ยมชม จากโครงการจาริกเส้นทางบุญในมิติทางศาสนาโดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเชียงรายในฐานะพุทธศาสนิกชนอยากเป็นส่วนหนึ่งที่ร่วมสนับสนุนส่งเสริมการท่องเที่ยวและทำนุบำรุงศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมของจังหวัดเชียงรายสืบไปนะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามกิจกรรมของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเชียงรายได้ผ่านทาง Facebook สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเชียงรายตามรายละเอียดข้างล่างนี้นะคะปิดท้ายวันนี้เราจะพาไปช็อปสินค้าหลากหลายที่ตลาดดอยวาวค่ะและพลาดไม่ได้กับการชมเสื้อผ้าพื้นเมืองสวยๆที่ร้านนัชยาสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะพบกันใหม่ครั้งต่อไปสวัสดีค่ะ